วันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของนครเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ซานซิงตุย ทอดพระเนตรโบราณวัตถุที่เป็นสมบัติของชาติจากแหล่งโบราณคดีซานซิงตุย อาคารนิทรรศการหลังนี้สร้างขึ้นใหม่ เปิดให้เข้าชมเมื่อเดือนกรกฎาคม 2566 แสดงโบราณวัตถุที่พบจากแหล่งโบราณคดีซานซิงตุย ในปี 2529 และปี 2562 มีโบราณวัตถุที่ไม่เคยแสดงที่ใดมาก่อน แหล่งโบราณคดีซานซิงตุยเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ฝั่งใต้ของแม่น้ำเจี้ยน อำเภอกวางฮั่น เมืองเต๋อหยาง มณฑลเสฉวน สมัยราชวงศ์เซี่ย 2070 ถึง 1600 ก่อนคริสตศักราช บริเวณนี้เคยเป็นชุมชนมาก่อน ในราชวงศ์ซางตอนต้น 1600 ถึง 1046 ก่อนคริสตศักราช เริ่มสร้างกำแพงเมืองและอาคารขนาดใหญ่ กลางราชวงศ์ซาง 1600 หรือ 1300 ก่อนคริสตศักราช พัฒนาเป็นเมืองหลวง พบการหล่อสำริดและแกะสลักหยก ทอผ้าไหม ปีพ.ศ. 2470 เกษตรกรชาวเมืองเต๋อหยาง ขุดเบาะน้ำแล้วพบโบราณวัตถุ เมื่อสำรวจขุดค้น พบหยกและเครื่องปั้นดินเผามากกว่า 400 ชิ้น ปีพ.ศ. 2523 นักโบราณคดีเริ่มนำเทคโนโลยีทันสมัยใช้สำรวจขุดค้น ทำให้พบโบราณวัตถุอีกจำนวนมาก ในปีพ.ศ. 2562 พบหลุมฝังเครื่องบวงสรวงแห่งใหม่ มีโบราณวัตถุมีค่ากว่า 20,000 ชิ้น สมบัติของชาติชิ้นสำคัญที่จัดแสดงคือหน้ากากทองคำ ไม้เท้าทองคำ หยกที่ใช้ในการบูชาติดต่อสื่อสารเทพเจ้า ใช้สื่อสารกับเทพเจ้า โต๊ะสำริดใช้ประกอบพิธีกรรม หน้ากากสำริดมีดวงตายื่นออกมา แสดงถึงสายตาที่กว้างไกล และต้นไม้สำริดเชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เครื่องสำริดเหล่านี้จะหล่อแยกชิ้นแล้วนำมาเชื่อมติดกัน นอกจากนี้ยังมีสิ่งของมีค่าอื่นๆ ที่แสดงให้เห็นความเชื่อเรื่องเทพเจ้า สุริยเทพ การบูชาภูเขา หมอผี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการค้นพบทางโบราณคดีสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เวลา 11:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมกวางฮั่นชวีช่างเหยียน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหลี่หวนชิง เลขาธิการคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีน ประจำเมืองเต๋อหยาง ตั้งพระกยาหารกลางวันถวาย ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองเต๋อหยาง การเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองเต๋อหยางทำให้ทราบว่าบริเวณนี้เคยเป็นอู่อารยธรรมโบราณมาก่อน การอนุรักษ์โบราณสถานรักษาโบราณวัตถุเป็นสิ่งจำเป็นทำให้ทราบที่มา ทราบความเชื่อมโยง รัฐบาลจีนสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บรวบรวมและจัดแสดงให้คนในชาติและผู้ที่สนใจได้เยี่ยมชม ส่วนคนในท้องถิ่นได้ตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ เข้าไปศึกษา ช่วยกันรักษา และส่งเสริมให้เกิดประโยชน์อย่างมีรากฐานและยั่งยืน ปัจจุบันเมืองเต๋อหยางเป็นเมืองอุตสาหกรรมหนัก มีอุตสาหกรรมหลายชนิด และเป็นฐานการผลิตอุปกรณ์เทคโนโลยีสำคัญของสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลา 15 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาตินครเฉิงตูเทียนฟู่ ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 619 เสด็จนิวัตประเทศไทย ใช้เวลาบินประมาณ 3 ชั่วโมง เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ เวลา 17:48 นาทีมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ อัยการ แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย และผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งนี้ทำให้ทราบว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนเจริญก้าวหน้ามาก มีพิพิธภัณฑ์ที่สร้างขึ้นใหม่ได้แก่ หอนิทรรศการประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีน พิพิธภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรม และมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีน และพิพิธภัณฑ์ซานซิงตุยส่วนต่อขยาย เป็นสถานที่เก็บข้อมูล หลักฐาน และเป็นทางให้เรียนรู้ว่าบรรพบุรุษสร้างชาติได้อย่างไร ให้เห็นว่าจะรักชาติต้องรู้ประวัติความเป็นมา รู้จักวัฒนธรรม อารยธรรมของตน จึงจะรู้ว่าจะรักอะไร จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง ขณะเดียวกันจีนก็ส่งเสริมวิชาการ ส่งเสริมการศึกษา เพราะการศึกษาเป็นแกนกลาง เป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศ วิชาทุกวิชาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ต้องประสานกัน และรู้จักแสวงหาวิชาให้กว้างขวางลึกซึ้ง มีมหาวิทยาลัยปักกิ่ง เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำ สร้างประชากรที่มีคุณภาพ มีสถาบันปัญญาประดิษฐ์ และสถาบันการพัฒนาแห่งชาติ สร้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพื่อสร้างจีนให้เป็นประเทศสังคมนิยมสมัยใหม่ในทุกๆด้าน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ มหาวิทยาลัยชิงหวา ได้ถวายตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณ ด้วยทรงเพียรพยายามพัฒนาการศึกษา เพื่อพัฒนาคนและพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า มีโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง ระหว่างโรงเรียนจิตรลดากับโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่สิรินธรเป็นโครงการที่ดี เป็นตัวอย่างการใช้การศึกษาและเยาวชน ส่งเสริมความเข้าใจซึ่งกันและกัน สร้างมิตรภาพระหว่างประชาชนสองฝ่าย การสร้างโรงเรียนเป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้มีชีวิตด้วยการศึกษา การส่งนักเรียนแลกเปลี่ยน เป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่และความคิด โรงเรียนจึงเป็นแหล่งสร้างคนให้มีความรู้ มีคุณธรรม ประชาชนจะมีคุณภาพก็ด้วยการศึกษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างไทยจีนมาช้านาน ทรงเป็นที่รู้จักและทรงคุ้นเคยกับนักวิทยาศาสตร์ทางอวกาศและดาราศาสตร์จีน ทรงติดตามความก้าวหน้าอย่างสม่ำเสมอ ทำให้สาธารณรัฐประชาชนจีนนับถือและเต็มใจที่จะติดต่อแลกเปลี่ยนความรู้กับนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรไทย ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างไทยจีนในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาก้าวหน้า เท่าเทียมกับชาติที่พัฒนาแล้ว มีการบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กับสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติจีน 2 ฉบับ ได้แก่ บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการสำรวจและการใช้อวกาศส่วนนอกเพื่อสันติ และบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านสถานีวิจัยดวงจันทร์ระหว่างประเทศ ความร่วมมือที่สำเร็จได้ในครั้งนี้ ด้วยพระบารมีของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างไทยจีนมาช้านาน ในปี 2568 จะครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริจะจัดงานสัมมนาวิชาการความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสสำคัญนี้ด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน